พอคิดว่าเออจะหาน้องมาช่วยแบ่งเบาภาระ
โอ้ดีอย่างนี้ก็บวชเป็นพระเถอะพ่อคุณเอ้ย
บวชเป็นพระแล้วมันจะได้เหรอโอ้เอ้ย
แหม ดีซะเหลือเกินพูดมานี่ดีซะเหลือเกิน
อ่ะ ก็จริงอ่ะเอามาก็จะได้ช่วยกันเออหยิบจับเผื่อว่าจะได้ขยายธุรกิจได้โตกว่านี้ ธุรกิจเล็ก
มันจริงที่มึงคนเดียวเลย คนอื่นก็ไม่ได้จริงด้วยเลย โอ
อ้าวคนเราอ่ะมันก็ต้อง
้
แม่น้ำเอาไว้ทำไมตั้งห้าสายก็ชักมาสิ
พูดอะไรก็เข้าตัวเองหมดพูดอีกก็เข้าตัวเองอีก
คนอื่นอาจจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ
ก็ไร้สาระจริงๆนะ
แต่สำหรับพี่นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะ เอามาอาจจะเอ้ยเราสามารถแบบเขาก็ไปเปิดธุรกิจทำร้านได้ขายของได้เยอะเงินก็เข้ากงสี
เห็นแก่ตัว
เอามาเห็นเลยบังอ่ะเขาก็ยังมีตั้งหลายคนเขาก็ยังอยู่ได้เลย
ไม่เห็น
อืมแม่ก็เปิดใจหน่อยนึง
สามหมื่นไงมึงหาได้ไหมล่ะเงินสามหมื่นอ่ะหาได้มึงก็เอามาในชีวิตเนี้ย
ปัญหาคือเงินสามหมื่นนะ
เออหาไม่ได้ก็ไม่ต้องสึกคิดแล้วพูด
สักแสน subscriber อย่างเงี้ย
เออมีเออมีคนกดติดตามสักแสนหนึ่งปะจัดไป
ฟังนะ เอฟ ซี นะ
สาวมาสาวมา
แชร์แชร์แชร์ โรตีไหมครับ มีอากาศร้อนๆนะเนี่ยเย็นวาบเย็นวาบเลยน่ารักอะ น่ารักอะมีคนติดตามสักแสน subscriber นี่โอเคเปล่าคนดูทั้งประเทศนะ
ก็หนูบอกว่าหนูได้สามหมื่นนะหนูไม่พูดอะไรเลยจริงๆหนูจะไม่พูดอะไรเลยได้เดือนละสามหมื่น
ทำคำไม่ได้
หายหนูได้มาละเดือนละสามหมื่น
โอ้ยอย่างน้อยก็มีกำลังใจเว้ยได้นอนฝันก็ยังดี
งั้นอย่าตื่นนะ
ว่า
สงสารเดี๋ยวต้องตื่นขึ้นมาเจอกับความจริงรับไม่ได้
ให้ให้เป็นเจ้าชายนิทรานะ
ตื่นมาเจอกับความจริงรับไม่ได้อีก
คิดสเปคก่อนไว้ ถ้าเอาหุ่นเท่าเมียนี่เมียก็จะ
ทำไม
ต้องเอ้ยมันก็ต้องให้มันดูดีก่อน
นะ พูดไปพูดมามึงก็จะว่ากูดูไม่ดีอีกอะ
เอ้ามันจะได้ออกหน้าออกตาได้เดี๋ยวคนเขาจะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีเว้ยมันมีแล้ว
เนี่ย
มันขี้เหร่กว่าเมียวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องให้เชิดชูอ๋อนี่ โหแจ๋วกว่า
บอกเขาไปเลยภาคภูมิใจ ผมเลี้ยงเมียผมได้ผมให้เมียผมเดือนตั้งสามหมื่น
เออ
พูดไปเลย
มันค่อยยืดอกใช่ไหมใครถามบอกอ้าวทำไมลูกเมียผมก็นอนอยู่บ้านสบายอ่ะเออ
เออ เออ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปด้วยกันได้มามาจุ๊บเม่งทีนึงมา
ไม่ต้องเสือก
พูดอย่างนี้อยากกอดเมียเลยวะกลับบ้านเถอะ
ไม่ต้อง ขนลุกกันเนี่ย
ไปกลับบ้าน
ขนลุก
ไปกลับบ้าน
ขนลุก
กลับบ้านเถอะ
พอพอพอขนลุก
อืม
โอ้ยดูดิขนลุกเนี่ย
น่าเชื่อเมียปลาบปลื้มนะพี่น้องนะ
เออ
ขนลุกนะ
คิดดีแค่
เออถ้าได้แสน subscriber เมื่อไหร่ยายา
เออถ้าได้สามหมื่นเมื่อไหร่ก็ยายา
เนี่ยจะเอาไว้ จะเอาให้พูดไม่ออกเลย
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ถ้าได้สามหมื่นเลย
จะดูสิมันจะมีสักกี่คนที่เขาใจกว้างขนาดนี้นี่
หัวเราะแบบ คนเราะคนเราะแบบทรงพลัง
ใจเท่ากับทะเลโอ้
ทะเลเกาะเล็กๆ
จะวางแผนให้ดีเลยแม่อยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเลยลูกค้าเขามาบอกว่าที่ใต้อ่ะโอ้อาบังหน้าตีโรตีมีเมียสี่คนโอ้สบายอ่ะลูกค้าไง
ใครพูด ใครพูด ไม่มีหรอก
เขามาพูดอ่ะเอ้าเขายังมาบอกอยู่เลย
มโน
เรื่องจริง
มโน
นี่ต่อไปเป็นขุนแผนเมือง ตาลีแล้ว
คุณแม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงก็สืบทอดนี่ไง
ตายไปแล้วสืบทอดไม่ได้หรอก
เราทั้งสี่คนเมียใจดีขนาดนี้
ไม่ต้อง
ให้ป่ะ ไม่บวกเพิ่มนะ
ถามอะไรนักหนา
บวกเพิ่มอ่ะ
บอกว่าเอาสามหมื่นไม่เพิ่มหรอก
ไม่เพิ่ม
มึงหาสามหมื่นมาได้
ตายตัว เอาเงินที่ไหนวะเนี่ย
ทุกเดือนนะจ๊ะไม่ใช่เอามาให้แค่สามหมื่นแล้วก็หายหัวแนบไม่เจ้านะจ๊ะบอกให้รู้เลยทุกเดือน
ตั้งเดือนละสามหมื่น แล้วคน แล้วคนอื่นเราจะคิดกันอย่างนี้ป่าวะคนอื่นเราจะใจดีเหมือนแม่เปล่า นะ ไปบ้านดีกว่าไป ไป อ้าวไปกอดเมียไงดีใจไงวันนี้ ทุกคนทุกคนฟังนะทุกคนทุกคนได้ยินแล้วนะทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าอยากเห็นนะ ถ้าอยากเห็นว่าเออหน้าตาอย่างนี้เราจะมีได้หรือเปล่าทุกคน
กระดีกระดามา
เว้ยชื่นใจเลยแหละ แต่เมื่อกี้นี่เดินผ่านนี่สวยมาก จำจรัส
ผู้หญิงทั้งโลกจะได้รู้ว่านรกมันเป็นไง
นี่จะบอกให้นะ ถ้าพูดถึงว่าได้นะ จะไปหาที่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า มีใครอยากมาเป็นแม่ค้าโรตีไหม
โอ้ใครก็อยากเป็นร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยตังค์ก็ไม่มี
ใครอยากเป็นไหม แต่ขออย่างเดียวหนึ่งแสน subscriber หนึ่งแสนผู้ติดตาม ก็ได้แล้วหนึ่งคนครับพี่น้อง โอเคนะ มา
โอ้ย
หอมแก้มมา
พูดมาก
หอมแก้มกัน
ไม่ต้องขนลุก
หอมแก้มโชว์เลยมาลูก
ขนลุก
หอมแก้มโชว์เลย
ขนลุก
ไปปิดโต๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ คืนนี้ฝันดีแล้ว